สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับตอนนี้นะครับบ่าวป้อมมีข่าวด่วนครับล่าสุดนะครับ จากวัดกุดเฮเบื้องต้นนะครับ โทรหาป๋าแล้วป๋าบอกบ่าวป้อมเลขเปลี่ยนนะบ่าวป้อมเลขเปลี่ยน ตอนนี้เลขเปลี่ยนจากเดิม 891 58 เป็นตัวนี้ครับพี่น้อง 7 5 4 5 2 แล้วก็ 00 นะครับ อันนี้คือเลขเปลี่ยนล่าสุดนะครับ ไม่รู้ว่า เที่ยงจะเปลี่ยนอีกหรือเปล่า อ่ะเดี๋ยวถ้าบ่าวป้อมนะครับ มีข่าวเปลี่ยนเลขอะไรยังไงนะครับ เดี๋ยวบ่าวป้อมเช็คกับทีมงานสายข่าวนะครับ ถ้ามีเปลี่ยนบ่าวป้อมจะรีบมาแจ้งนะครับ ก็ขอให้พี่น้องทุกท่านโปรดใช้พิจารณาในการรับฟังรับชมนะครับบ่าวป้อมเพียงนำมาเสนอข่าวนะครับ เงินอยู่ในกระเป๋าท่านนะครับ ตัวนี้ก็ขอให้ท่านพิจารณาเอานะครับบ่าวป้อมก็เป็นแค่แนวทางเฉยๆนะครับ เดี๋ยวถ้ามีเลขเปลี่ยนบ่าวป้อมจะรีบแจ้งให้ทราบ แล้วพบกับบ่าวป้อมในคลิปต่อไปสวัสดีครับ เดี๋ยวเอาสวัสดีครับป๋าเดี๋ยวตัวสุดท้ายนี่มีตัวใดก่อน
754กับ5200
คือได้มาสามสูตรอยู่รอบนี้
แต่ตามตัวเอาเดี๋ยวต้องไล่คนนั้นคนนี้อยู่
ครับครับครับป๋าโอเคครับขอบคุณครับ
อยู่ในวัดอยู่
ครับครับ
ไม่ล่ะ
คนหลายว่าถ่ายรูปเป็นเมืองกันเด้อ ครับสวัสดีครับ กับ ข่าวล่าสุดครับพี่น้องครับ เลขเปลี่ยนครับจากปลาซอนครับเมื่อกี้ปลาซอนบวกนะครับกับ754นะครับ52แล้วก็00ครับพี่น้องนะครับ นี่ครับพี่น้อง ที่บ่าวป้อมจดเมื่อกี้นี้ครับก็ไว้เป็นแนวทางนะครับพี่น้องนะครับ ส่วนเที่ยงนี้จะมีเปลี่ยนอีกหรือไม่ ถ้ามีข่าวเดี๋ยวบ่าวป้อมรีบแจ้งครับสำหรับคลิปนี้ก็ บ่าวป้อมขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านหลายๆครับอย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามบ่าวป้อมเดี๋ยวบ่าวป้อมจะตามข่าวมาให้ตามสไตล์บ่าวป้อมครับเร็วกระชับฉับไวนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ